ต่อ
เออ
ตัวนี้ไม่เก่ง
ไปขวัญใจมหาชนอีกเหมือนกัน
ขวัญใจมหาชนเออเออติงกระตอง
ตัวนี้เก่งนะบอกว่าเก่งนะฮะแต่ว่า มีที่ยืนแล้วกันยืนได้ไม่ถึงขั้นไร้ประโยชน์ขนาดนั้น
ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วอ่ะผมมีเมียติงกระตองกับดอนสะบ้องเนี่ยชื่ออะไรวะอะไรสักอย่าง เออเดคานุจังเดคานุจัง
คือยากจังวะ
เห็นมันตอนแรกโอ้โห160ท่า signature มันนะครับไอ้ Gigaton Hammer แต่คุณดู
อ่า
attack คุณดู attack เขา
อืมอืม
คือค้อนอันเท่าบ้านทำไม attack แค่นี้อะ
เฮ้ยแต่
น้อยมาก
พี่ว่ามัน make sense เพราะ
เออ attack
มันเก่งที่ค้อนเออ
อยู่ที่ค้อน
ใช่ใช่ตัวน้องมันตัวแค่เนี้ย attack มันไม่เยอะหรอกเออก็ attack อยู่ที่ค้อนเหมือนในหลายๆซีรีส์นั่นแหละเออพระเอกกากแต่แม่งได้ดาบเทพมันคืออารมณ์นั้น
เอออาวุธหายปุ๊บกระจอกเลยอะ
เออใช่
ก็เหมือนค้อนอะพอทุบไปแล้วปุ๊บมันทุบอีกไม่ได้มันก็ห่วย
ตัวเนี้ย
อ่า
เพลับอาซันดราไม่ตาย
<laughs> ใช่มันเก่งที่ค้อนเออ
ตายครับผมเห็นมาแล้ว <laughs> คือแบบอะไรอะคุณ
คือตอนนี้ที่ผมเห็นเขาเล่นอะคือเขาไม่ติดเพย์ลับ <laughs> ไม่มี
ใช่ครับเขาจะ
เพย์ลับ
มันจะเป็นอา speed มันไม่แยกไม่เห็น speed มัน94นะเยอะนะฮะ
ใช่เยอะครับเยอะเยอะมากเลยแหละ
เล่นเป็น Fake Out Encore
อืม
เฟ
แล้วก็ Gigaton Hammer
กเอา เฟกเอาอังกอร์เกตอนแฮมเมอร์น็อกออฟ
ใช่ครับคือถ้าใคร
อืม
protect รับ Fake Out เขาอะเขาจะ Encore ทิ้งตัวนั้นให้ติดอยู่ใน protect ครับ
อืม
แล้วตามด้วยค้อน
อืม อ่า ถ้าอยากเล่นสมองไหลหน่อยไม่ effective นะแต่ถ้าสำเร็จคุณอาจจะสนุกก็ได้นะครับก็ค้อนนะครับใช้ Light Off แปลงเป็นเหล็กนะครับแล้วก็คุณก็ Mold Breaker นะตัวไหน sturdy แล้วไม่กันคุณก็ทุบยังไงก็ร่วงอ่ะทีหนึ่งนะร่วงไปเลยนะครับแต่ one dimension มากนะวิธีนั้นอย่างที่บอก effective ยากแต่ถ้าอยากเอาน้องไปทุบนะก็เล่นนะเทอร่าเหล็กนะครับแล้วก็
ก็ถ้าเหล็กท่าที่สแปมได้ง่ายๆเพราะว่าเหล็กมันตีไม่เข้าเยอะนะเห็นอย่างเงี้ย
ใช่เหล็กไม่ใช่ offensive นะครับเออ
ที่ดีขนาดนั้น
ใช่ใช่เหล็กไม่ใช่ offensive ก็ตามที่ควรจะเป็นนั่นแหละนะครับเหล็กก็เป็น
เหล็กมันตี
defensive ถูกแล้ว
ประมาณนี้ครับตัวติงกาทอน
อืม
เล่นเล่นเล่นอย่างที่อาจารย์น็อตบอกนะครับ Prankster Swagger ถ้าเกิดคุณไม่กลัวตีว่าวนะ Swagger มันแม่น
ใช่แต่ต้องเล่น
85
own tempo ถ้าเล่น Swagger ต้อง own tempo นะ own tempo คือไม่มึนและได้ attack ฟรีนะครับแต่ถ้า Mold Breaker คือตีแบบไม่สนอบิเขา
โอนเทมโปไม่โดนขู่ด้วยนะ
ไม่โดนขู่ด้วย
ตัวนี้เจ๋งนิดนึงครับตัวนี้เป็นตัว Mold Breaker Fake Out ตัวเดียวเลยมั้ง
อืม
สามารถ Fake Out ทะลุพวก Quilly Majesty อะไรพวกนี้ได้นะครับ
แล้วก็พวก Shield Dust อะไรอย่างเงี้ยทะลุไปเลย
Fake Out ได้นะแต่ว่า
ใช่
โดน Covert Cloak แทน
เออผมว่าในอนาคตต้องมี buff เอา hidden ability เป็นอันอื่น pickpocket มาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
อันนี้มันน่าจะเข้ากับ lore มันมากกว่าที่มันชอบไปขโมยของชาวบ้านนะ
เอาชอบ ตอนเด็กๆต้องขโมยใช่ตอนเด็กๆคือยังเก่งไม่พอแต่พอได้คอนเทพมาแล้วน้องถึงจะนิสัยเฮี้ยนะครับตัวนี้
<chuckles>
<laughs> คือมันเป็นเอาจริงใน lore มันคือเป็นเด็กเฮี้ยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เก่งอ่ะมันต้องเฮี้ยแต่เด็กจนมันมีคอนเทพก่อนแล้วมันก็เฮี้ยแบบสมบูรณ์แบบอ่ะโอเคไป
นี่คืออีกหนึ่งในเครื่องมือรังแกไคริวอีกตัวครับ
เก่งมากตัวนี้โอ้โหแม่งคือผมโดนมาทุกรูปแบบแล้วไอ้ยีราฟเวนเนี่ย
อันนี้เป็น Trick Room setter ที่หนึ่งใน Trick Room setter ที่ popular เหมือนกันนะครับไม่แพ้อาร์เมอร์ลูเท่าไหร่ก็คืออีราฟเนี่ยอีราฟนี่ท่ากวนตีนกวนตีนเยอะมากเลยนะ
อืม อืม
แน่นอนเขามี Trick Room ถูกไหมครับเขามี Hyper Voice เขามี Ally Switch
อืม
ยายสวิตด้วย
เขามี Ally Switch ครับ แค่นี้ก็ผมว่าแค่นี้ก็เข้าใจแล้วแหละว่ามันเหี้ยไง
อืม
เขามี Imprison ด้วยครับสามารถแบบ
อืม
ใช่
บล็อก
ไม่อยากให้ศัตรู
ลงฝ่ายตรงข้ามได้
Trick Room
ไม่เอาทีมฟิวชั่นไม่ให้แฟนความ Trick Room แล้วผมอ่ะผมแปลกใจมาก
ใช่
มันมี abi ใหม่คัตชูนะครับก็กินเบอร์รี่สองครั้ง แต่สุดท้ายแล้วอ่ะผมดันเจอ Sap Sipper <laughs> เยอะกว่าด้วยซ้ำตอนนี้มันไม่ใช่ Armor Tail อ่ะ
ครับ Skipper ไปกันพืชกันนั่นนะครับกันนั่นน่ะไอ้สปอร์
อ๋อ
เออ ใช่ กลายเป็นว่าแคทชูนี่แม่งเสือกไม่เห็นนะฮะ ก็คือ
ไม่เห็นใช่ Armor Tail ใช้เยอะเลย
ใช่ Armor Tail Armor Tail คือดีมากนะครับก็คือว่าใช้ priority ไม่ได้ ฝ่ายเขาไม่ได้นะ ฝ่ายเราแม่งยังใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้คือ perk ที่ดีนะครับ มันต่างจาก feel ของ Indeedee นะ Indeedee คือเราก็ไม่ใช้ ฮะไม่ให้ใครใช้เลย แต่ Armor Tail ก็คือแบบเขาทำเราไม่ได้แต่เราทำเขาได้
แล้วการที่เขามาคู่กับตัว redirection นะครับแทบจะการันตี Trick Room ติดเลยนะแทบจะเลยนะถ้าเกิดคุณไม่มีท่าหมู่แรงจัดๆเลยเนี่ยคุณเสีย Trick Room แล้วโดน Trick Room แล้วล่ะ
โอ้ถ้าเขาบิวมาเพื่อรับท่าหมู่โดยเฉพาะอะไม่มีวัน KO ได้หรอก
ใช่ แล้วคือทีมที่ผมเล่นอ่ะแม่งเป็นทีมแพ้ Trick Room แล้วผมแม่งปล่อยยีราฟมาผมจะเศร้าทันทีอ่ะผมว่าไอ้เหี้ยกูแพ้แล้ว <laughs> มันยังไม่ทำทันไม่ทันทำอะไรเลยนะไอ้ยีราฟเนี่ยมันปล่อยมาแบบอ่ะโอเคกูแพ้ก็ได้ <laughs> เพราะทีมผมแพ้ Trick Room มากแล้วผมกันมันไม่ได้อ่ะผมแก้มันไม่ได้ตัวเนี้ย แล้วก็อีกอันนึงอยากให้ระวังไว้เห็น special attack ไหมครับ110ธาตุ normal
Hyper Voice
ระวัง Hyper Voice <laughs> ใช่ระวัง
โอ้โห
Hyper Voice คือแบบผมเจอผมอ่ะโอเค มันจะ set up มันจะทำอะไรไม่รู้ล่ะ แม่งแปลง normal แล้ว Hyper Voice ผม
บางตัวมาถึงบางตัวมาถึงตีเลยนะ
เออ ใช่ มันแบบมันแปลง normal แปลง Tera normal แล้วมันก็ Hyper Voice แล้วผมก็แบบวืดเลือดหายเว้ยผมไอ้เหี้ยมึงทำได้หลายอย่างจริงนะครับตัวนี้ เออ แต่ก็ดีแหละตัวใหม่ที่ผมชอบแล้วมันเก่งเพียงแต่ผมยังไม่ได้ใช้เฉยๆนะครับ usage เยอะมากนะก็เอาไปใช้ได้นะครับ แล้วก็ ผมโดนมาเยอะมากไอ้ตัวเนี้ย ตอนที่มันแปลง Tera normal แล้ว Hyper Voice แล้วมันก็ไม่กลัวมันแบบมาถึงจะอัดเลยอะ่ะ แล้วมันก็ไม่กลัว Fake Out ไม่กลัวอะไรนะ มันก็แบบมาถึงก็ซัดได้นะครับ แล้วยิ่งเป็นเวท Intimidate ก็ไม่ได้ เออแบบแล้วทีมผมไม่มีโอลองเกะไม่มีบาเลีย ผมเจอมันนี่ผมปวดหัวมากนะ ตัวนี้เก่งดีนะครับ อ่ะเสริมไหมเสริมไหมมีใครเสริมลิคิคิลินไหม
ไม่น่า
ไม่มีผมลงละ
ประมาณนี้แหละ
จริงๆมัน
โอเค อืม
เดี๋ยวมันจะ drop ลงตอนมีหายนะมาแหละผมเชื่อนะ
อ่า
แพ้มันแพ้ Dark อะ
ใช่
ใช่
อ่ะกิโลวัตเทลครับตัวต่อไป
เฮ้ยตัวเนี้ยจริงๆผมพยายามอยากเล่นนะแต่ผมมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับตัวนี้แต่ว่าต้องพูดหน่อยตัวใหม่
อ่าใช่อือฮึ
กิโลวัตเทลเป็นอีกหนึ่งใน Tailwind user ของภาคนี้
อืม
ด้วย ability พิเศษของเขา
เทล
ability ใหม่ครับ Wind Power
ใช่อ่ะ Tailwind เสร็จตีต่อได้ป่ะเออ
ก็คือ Tailwind ของเขาอ่ะมันจะทำให้เขาอ่ะอยู่ในสภาพชาร์จก็คือเหมือนกดท่าชาร์จไปด้วยครับแล้วเขากด Discharge หรือกด Thunderbolt อะไรก็ได้หรือกด Volt Switch ยังได้เลยครับ ก็คือมันเป็นตัวที่จริงๆแล้วก็เก่งนะน่ามายืนคู่กาเบียสเหมือนกันเพราะเขาเองก็เป็นคน spam Discharge คู่กาเบียส spam Earthquake ได้
อืมใช่ก็เล่นเล่น
ข้อเสียครับข้อเสียคือ เขา speed ไม่ได้เยอะขนาดที่จะไป ไปแซงบางตัว
125นะครับ125มีทายเยอะอยู่นะครับ
มันยังโดนแซงบางตัวยังแซงอยู่ แล้วก็เขาไม่ได้เป็น prankster ครับ ดังนั้นบางครั้งอ่ะ ถ้าเกิดยามิการาสึหรือว่านกไอ้ทารอนเฟมันเทลเปิด Tailwind และตัวที่อยู่ข้างๆเขาตีได้ก่อน แล้วมันเป็น Icy Wind ไปเลยขึ้นมาที่มันแย่ๆคุณจะแย่เองแหละ
ใช่แต่ไอ
แต่ปกติเจอตัวนี้ไม่ค่อยอยาก Icy Wind มันหรอก
เดี๋ยวมัน competitive
ใช่เพราะว่าตัวนี้ ตัวไม่เล่น Wind Power ครับ มันจะไปเล่น Competitive
ใช่ competitive ก็คือถ้าโดนลด stat นะครับ special attack บวก 2 ทันทีนะครับ บางทีลด speed เขาแม่งตีแรงกลับมาแบบแรงมากนะ special attack 105 นะครับ บางทีตีกลับมานี่จุกๆเลยนะฮะ
ประมาณนี้ตัวนี้ไม่ได้มีพิเศษอะไรมาก แต่ว่าต้องพูดถึงหน่อย เพราะว่าน่าจะเห็นกันเยอะนิดนึง
แล้วถ้าอยากเล่นอบิใหม่นะ อยากเล่นอะไรมันเฟี้ยวๆหน่อยก็Tailwind นะ ได้ speed มาเสร็จ turn ต่อไปก็พร้อมตีแบบแรงๆนะครับ ก็ Tailwind เสร็จมันจะตีแรงขึ้นนะเป็นอบิใหม่ของเขา Wind Power นะฮะ หรือว่าถ้าเขาโดนตัวเนี้ยไม่มีใครอยากไป Icy Wind มันเท่าไหร่หรอก เพราะว่าจะอบิไหนมันเคาน์เตอร์หมดเลยนะ
เสี่ยงเขาไม่
ใช่ใช่
เสี่ยง
เสี่ยง competitive แล้วก็ Wind Power โดน Icy Wind เขาก็จะตีไฟฟ้าแรงด้วยนะ เพราะเป็นการใช้ลมใส่
ผมเคยเจอครบสามอาบิเลยอะโวเอฟสองก็เจอโคตรแปลกอยู่เจอโวเอฟสองทำผมแพ้นะเกมนั้นอะ